การบ้านนี่ยากจังโอ้ฉันทำข้อนี้ได้โอ้ยากจังเลย โอ้เฮ้ยแม่คะ ขอโทษที่รบกวนลูกนะจ๊ะแม่แค่เอาเครื่องดื่มมาให้หนูตั้งใจเรียนมากเลยดื่มเลยจ้าขอบคุณค่ะแม่โอเคฉันต้องทำให้เสร็จ แม่คะเสียงดังหนวกหูแม่จัดการให้นะโอ้เงียบๆสิบอกให้เงียบ เขายังชั่ว โอ้ไม่นะประตู อะไรอีกแม่จะจัดการให้เองอย่าเชียวนะ มีอัจฉริยะกำลังทำงานอยู่อ๋อพัสดุขอบคุณโอเคฉันจะไม่มาส่งของบ้านนี้อีกแล้วดีขึ้นไหมจ๊ะโอ้ยขอโทษทีปล่อยให้หนูทำการบ้านต่อแล้วกัน แม่ฉันนี่เยี่ยมไปเลย การบ้านเยอะชะมัดเลยเออเข้าใจละไม่ยากเท่าไหร่แฮะ ว่าไงคะแม่อู้ใครพูดน่ะ โอ้ทำกาแฟหกเออเธอที หนูต้องเริ่มทำใหม่เลย แม่ก็ขอโทษแล้วไงเอาล่ะเงียบๆนะแม่จะดูคลิป <laughs> นี่ตลกจัง ช่องนี้หาชะมัดแม่คะหนูไม่มีสมาธิเลย มีคนเรื่องเยอะนะแต่ก็ได้ฉันหยุดดูก็ได้ ทำการบ้านในนี้นี่ยากจริงๆเฮ้ยดูนี่สิ ลูกไม่เคยรู้ว่าแม่เล่นเพลงร็อกได้เออเย่ร็อก แม่คะหยุด เยอะจริงโทษที แม่คะกลับมาแล้ววันนี้เล่นสนุกมากเลย มีแผลถลอกโอ้ย แม่คะช่วยด้วย ลูกกลับมาแล้วบาดเจ็บนี่โอ้ไม่นะแม่มาแล้วจ้าให้แม่ดูหน่อยนะ นี่มันดูแย่สุดๆไปเลย เจ็บจังเลยอะทำอะไรสักอย่างสิคะแม่ อืมมีแค่วิธีเดียวเท่านั้น แม่เล่นแต่งตัวเหรอคะ นี่คืองานของคุณแม่พยาบาล มันต้องไม่จบดีแน่ๆเลย ติดเทปนิดหน่อยแม่ว่าน่าจะโอเคละ ลูกต้องไปนอนพักนะลูกคงจะช็อก แม่คะช่วยด้วยหนูหกล้มเจ็บจัง เกิดอะไรขึ้นน่ะโอ้เยี่ยมคงอยากให้แม่ช่วยให้รู้สึกดีขึ้นสินะ ว้าวเลือดออกเยอะเลย จับนี่ไว้แม่รู้สึกวิงเวียนหน่อยๆ ไม่เป็นไรเรามีกระดาษทิชชู่ แต่หนูต้องการพลาสเตอร์อะ ไร้สาระนี่ก็ใช้ได้เหมือนกันแหละนี่ไงดูดีแล้วเอามันฝรั่งทอดคืนมา ฉันว่ามันตลกยังไงไม่รู้อะ ไม่แฟร์เลยอะฉันอยากไปงานปาร์ตี้มาก แต่ว่าไปไม่ได้ต้องมาทำความสะอาดห้องเนี้ยต้องใช้เวลานานแน่ๆฉันเริ่มทำเลยดีกว่า มันรกขนาดนี้ได้ไงเนี่ยดูหยากไย่พวกนี้สิหวังว่าจะไม่มีแมงมุมนะ ก๊อกก๊อกลูกสาวแม่เป็นไงบ้าง โถเธอทำงานหนักจริงๆอะไรเนี่ยโอ้ไม่นะงานปาร์ตี้คืนนี้ ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ฮู้เหนื่อยจัง คิดว่ามันเป็นเกมมันจะสนุกแน่ ตาฉัน ฉันคือนางฟ้าแม่ทูนหัวของเธอ ฉันมาเพื่อให้พรเธอไม่ต้องทำแล้วจ้ะเธอไปงานเลี้ยงได้ จริงเหรอขอบคุณขอบคุณค่ะ บาย เฮ้ยเธอเชื่อด้วยวิกนี้ใส่แล้วคันจัง ฉันน่าจะเริ่มทำความสะอาดได้แล้วหวังว่าเธอจะสนุกนะว้าวรกจริงๆแฮะ ปาร์ตี้เจ๋งสุดเลยชอบเพลงนี้จัง เกิดอะไรขึ้นที่นี่เนี่ยทุกคนออกไปปาร์ตี้จบแล้วว้าวฮะ ลูกคิดอะไรอยู่อะห้องนี้มันรกมากเลยโอ้เอาเป็นว่าหนูไปก่อนนะเราจะไปช้อปปิ้งกันบายค่ะอะไรนะ รกไปหมดเลย ฉันรวยซะอย่างไม่ทำความสะอาดเองหรอก ฮัลโหลค่ะมาทำความสะอาดเดี๋ยวนี้เลย ฉันคือคลีนบอทพร้อมทำความสะอาดก็ยังชั่วห้องนี้มันหายนะชัดๆยืนยันเปิดโปรแกรมทำความสะอาดอย่างรวดเร็ว ทำความสะอาดเสร็จแล้วคลีนบอทเปิดใช้งานโหมดพัก เยี่ยมมากฉันชอบบริการนี้จังเพิ่มอีกคลีนบอทราคาไม่ถูกนะ เออเอาเถอะจ้ะก็ได้ บาย โอ้ใช่ออกแรงเยอะๆสวัสดีค่ะโอ้เฮ้ยไม่ทันเห็นนะครับนี่ลูกสาวฉันฉันอยากให้คุณ train เธอโอเคนะ โอเค ไงคะแล้วเอ่มต้องทำอะไรบ้างอะ วันนี้เหนื่อยจังได้เวลาพักผ่อนแล้ว ทำเอาหิวน้ำเลยอะดีจัง อืมอุ่นเกินเอาไปเก็บ รู้สึกตึงจัง ต้องยืดกล้ามเนื้อก่อนออกกำลังกายนะให้ร่างกายยืดหยุ่น ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ พูดง่ายดีนะ แล้วหน้าท้องฉันจะแบนไหม แน่นอน ทำไม เดี๋ยวแม่เธอก็ซื้อให้เองแหละ แล้วแม่ก็จะบอกว่าซื้อลูกมาให้ฉัน เธอสมควรได้แล้ว เออเยี่ยมเลย ฉันหิวพอดี เราต้องพูดถึงเรื่องอาหารสุขภาพกันทีหลังนะ การทำเล็บใหม่ๆเนี่ยทำให้อารมณ์ดีที่สุดละ ได้เวลาแล้วเหรอ เจ้าหญิงตัวน้อยของฉันเป็นไงบ้างนะ เราทำได้ดีเลย แง่ละ แต่ผมอาจต้องการรถพยาบาลนะ ขอบคุณสำหรับการทำงานหนัก คุณสมควรได้รับค่ะ จริงดิ ไปเถอะลูกรัก เราต้องไปซื้อลูกหมากันอีก กลับมาได้ตลอดนะครับ สัปดาห์นี้ก็ไม่ถูกหวยแฮะ ถึงเวลาแล้วเหรอ ใช่ ตื่นเต้นจัง เห็นพวกเขาไหม โอเค พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม เย่ ตาหนูล่ะ เฮ้ย ก็ได้ กางข้อศอก แล้วตอนนี้ก็ซ้าย ขวา เฮ้ย เธอเปลี่ยนท่าแล้ว ยืดไปทางซ้ายและขวา ข้อศอกถึงเข่าไปเลย ข้อศอกถึงเข่า ข้อศอกถึงเข่า โอเค ตาแม่บ้าง มาเปลี่ยนกัน ฉันต้องพักอยู่ดี แล้วก็สควอต ย่อแล้วยก ตอนนี้เป็นท่าสควอตแล้ว จริงเหรอ ไม่ชอบสควอตเลยอะ แตะนิ้วเท้า ยืดตัวกันหน่อย เร็วค่ะแม่ แตะนิ้วเท้า โอเค ตอนนี้หายใจเข้า เก่งมากทุกคน แค่เนี้ย เสร็จแล้ว เร็วจัง ดีนะที่เราไม่ได้ต้องจ่ายเงิน แบ่งกล้ามหน่อย
โอ้เริ่มกันเลย ไอ้นี่มีอะไรพิเศษนักหนางั้นเหรอแต่ว่าพอเป็นสีทองทุกอย่างจะดูดีขึ้นเอง ไม่ต้องห่วงกินได้แน่นอน แต่ก็ยังขาดอะไรสักอย่างไปนะ ฉันไม่อยากได้ไอ้นี่แล้วล่ะ อู้เธอจะโดดใส่อะไรก็ได้สินะ แบบนี้ต่างหากที่เข้ากับวิถีของฉันมากกว่า กระดาษเช็ดปากมีใครเอาด้วยไหมจ๊ะไว้นี่นะ
มันเจ็บนะ ทำไมฉันถึงได้แค่นี้ล่ะ เอาไปปิ้งน่าจะช่วยได้นะ โอ้พระเจ้า
เคยเห็นทองเยอะแยะขนาดนี้กองรวมกันไหม อู้กลิ่นเหม็นสุดยอดนี่มันอะไรน่ะ
ไม่รู้สิ ขนมปังของฉัน ลืมสนิทเลยว่าใส่ไว้ในนี้ คิดว่าจะยังรสชาติใช้ได้ไหมนะ แต่ฉันก็ทิ้งไปเปล่าๆไม่ได้ ฉันว่าฉันยังมีเนื้อเหลือจากมื้อเที่ยงอยู่นะ มันเล็กก็จริง แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรเลย เรียบร้อย ขอให้อร่อยนะ
น่ารักไปเลยว่าไหมโอ้พ่อบ้าน เปลี่ยนนี้ให้เป็นของกินหน่อยได้ไหมเฮ้ย เสร็จแล้วเหรอ โอ๊ย ขยับสิ นี่มันทองทั้งแท่งเลยนี่นา ฉันไม่เสี่ยงฟันหักกับไอ้นี่หรอกนะ ลูกฉันก็ดูจะชอบนี่นา
อ่าของกิน ยังไงฉันก็ว่าเป็นของกินนะ ไม่กินหรอก เธอเป็นพวกเลือกกินจังเลยนะว่าไหม